สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐีวันนี้เป็นวันพรุ่งนี้ผมจะได้หยุดแล้วนะ อ่า ก็เลยจะมาเล่นพริวให้เต็มที่เลยสำหรับวันนี้นะ อ่า เราก็มาเจอกับ Evo Death แล้วก็เขามี กันวิกด้วยนะ เออ มาดูกันว่าเราจะเอาชนะเขาได้ไหม มาตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้ไป มาตรงนี้ก่อนนะ มันต้องถอยหลังแน่ เพราะไม่ถอยหลัง อ่า ผมอยากจะบอกว่าผมลืม ผมเอาจี้ซ้ำ มัน มันซ้ำกันหนึ่งชิ้นนะ เรายังสร้างไม่ได้นะทุกคน เนี่ยผมเอาชิ้นนี้มาซ้ำกันนะ ที่จริงอ่ะมันถอยหลังใช่ไหม แล้วก็ชิ้นนี้ก็เหมือนกัน ผมก็เออไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไง ก็ลองเริ่มอีกตาหนึ่งก็แล้วกัน แต่แต่หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไปสาบเขาก่อนนะ อ่ามัน โอ้ยดีนะที่มันไม่ออก ถ้าเบิ้ลอีกทีโดนนะ บอกแค่นี้แหละ ยังไง เร็วไฟของมันออกแล้วทุกคน แต่อันนี้สวยแน่ อุ้ย ต้องใช้การ์ดแล้วทีนี้ ตาต่อไปเราต้องกู้ด้วยนะ ต้องกู้ ไอ้ผี โอ้โห ดูดอีกเหรอ ไปตายซะถ้าจะขนาดนี้ อ๋อ ยังเลือกได้ก็เลือกไป อืม ทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะ ไอ้ผีเอ้ย กาก โอเค ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเซตใหม่นะทุกคน มาดูว่าเซตใหม่มันจะ work ไหม โอ้เจอกับฮิลด้าเหรอ ดูดิ ฮิลด้ามีอะไรบ้าง มีกอลอยฟ้าหลุมดำ มีรองเท้ายูนิคอร์น แจ็คแพด double win แล้วก็สุดท้ายเป็นโดมก๊อปปี้แม่เหล็กนะ เรามีแค่กันวิกเราไม่มี นี่นะ คือถ้าเป็นบางคนอะหลายคนแหละคือคงจะ ยอมแพ้ไปแล้วเพราะว่า แพ้มาสองตาแล้วแต่เราจะไม่ยอมแพ้นะทุกคน มาดูกันว่าเราจะโอ้โห เดี๋ยวก่อนเถอะ อย่าลืมว่ามันมีกันวิกนะ เบิ้ล หกเก้า เบิ้ลสอง มันไม่ยิงระเบิดเลยเหรอเนี่ย ยิงแล้วยิงแล้วทุกคน อย่านะจะวาร์ปเหรอ มันกล้าวาร์ปทุกคนแต่นี่มันน่าจะไปทาสีเราแน่ อ๋อมันมาดูดเราเหรอ เป็นสายดูดก็ไม่บอก ยังไง ไปลงคอก อ๋อมันเบิ้ลเกิน ขังคอกอ๋อมันยังยังไม่ขังยังไม่ขัง ว่าขัง ยิงระเบิดไป เอ๊ะหมุนพิวมันจะมียิงระเบิดไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมมันไม่ยิง ไม่เข้าใจจริงๆ ไปลงคอกได้แล้วยังเหรอ มันยิงระเบิดไหมนะ เอา หรือว่าเราจะยอมแพ้เลยทุกคน ยอมแพ้เพราะว่ายังไงก็ต้องแพ้อยู่ดีไม่ใช่อะไร เดี๋ยวไม่ยอมก็ได้เนาะเราลองสู้ดูสักตาหนึ่ง อ่ะลอง อ่ะเคมุดเราออกนะ มันไปเบิ้ลสิบสองเฉยเลย มันยิงระเบิดแล้วใช่ไหมเนี่ยมันยิงไหมหรือว่าอะไรสะสมเป็นแปดสิบแล้ว มันจะดูดเรานะทุกคนมันจะล้มเรา มันมีดูดกี่เปอร์เซ็นต์อ๋อจากไอ้นี่ ไม่ให้ บอกเลยไม่ให้ มันได้ทอยอีกแล้ว ยอมเถอะถ้าจะขนาดนี้ เร็วๆลีลาอยู่ได้ อืมออกดีอยู่นะ แน่จริงก็ออกอีกครั้งสิ เข็มหมุดร้อยเปอร์เซ็นต์ของพี่เข็มหมุดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออก ไม่เบิ้ลอีกโอ้ยไอ้ผี ไปด้านหน้าได้ไหมนะ ทีนี้เรามีโล่นะ อ่ามันเลือกที่จะไป ไอ้นี่มันนะบ้านมัน ไปเทคกลับไปเมืองมัน เออไปไหมล่ะ อ๋อมันทาสีแล้ว อ๋อแบบนี้ก็โดนขังนะ อย่าหาว่าพี่ไม่เตือน พี่บอกเราอย่าหาว่าพี่ไม่เตือนทีนี้เราก็สบายอยู่นะทุกคน ฉวยโอกาสจบตานี้เลย อย่าให้มันได้ผุดได้เกิด โอ้ยเสียดายมันไม่ออกทุกคน เอานี้สามสิ ออกห้า เพื่อ เดี๋ยวนะทุกคนเรามีโอกาสชนะอยู่นะ กะจะคูณห้าแต่ก็ผมคิดว่าแบบไม่น่าจะชนะอยู่ ไปอีกไหม เห็นไหม ส่งน้ำหน้านางฮิวด้า แต่นี้เจอกับไอ้โครขาวนะ ได้เล่นเป็นคนแรกอีกแล้วมันมีกันวิกไหม มันไม่มีใช่ไหม น่าจะไม่มีนะ เวิร์นซีโอ้โห เจอโคทีไรก็เล่นกากทุกทีเลย อย่าพูดนะบอกแค่นี้แหละขอ อยู่ตรงนี้นะ อย่าพูดนะ อย่าไปกลัวมันลูก อ๋ออย่างนี้นี่เอง มันไม่มีผุดนะแต่มันมีกันไอ้ตัวนี้ แปดสิบบังคับผมว่าไอ้ตัวนี้มันดีกว่ามันดีกว่า ขังคุกอีกนะ คือมันทำมันแน่จริงๆไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวนี้มันทำลายเต่าด้วยถ้าเกิด ถ้าจำไม่ผิดนะ อย่าเผลอบอกแค่นี้แหละเจอเจอฮันเตอร์พิวนี่อย่าเผลอผมบอกแค่นี้เอง เรียกมาไหมล่ะตรงนั้นอ่ะ อ่ะมันไม่กล้าเรียกทุกคน บอกแล้วว่าอย่าเผลอ มันดีตรงที่มันไม่มีไอ้นี่นะ อืมตรงไหนดี อ่ามันไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลแบบนี้ก็สวย เราน่าจะโดนแล้วทีนี้ อ๋อ ยังไม่โดนเหรอเนี่ย อ๋อ โดน โดน ดีดีดีขอ ขอเชิญเราตรงนี้ก็ถือว่าดีนะ อืม มันได้ไปอีกแล้วเนี่ย ทำไมผมถึงบอกว่าดีเพราะว่า เราจะได้ทอยเบิ้ลได้ อย่าออกเลยนะ โอเค เบิ้ลสอง โอ้ย อยากจะบ้าตาย เบิ้ลสองออกห้า มีหมวกไหมเนี่ย มันก็มีหมวกอยู่นี่ อันนี้ก็โจมตีรัวๆเลยจ้า เข็มหมุดของพี่ออกหน่อย เข็มหมุด อ่า เข็มหมุด เข็มหมุดร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อีกา อีกาไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะเบิ้ลสองเชื่อไหม อ๋อ โดนลูกเต๋า ยา โอ้ย มันวาร์ป มันวาร์ป อีการ้อยเปอร์เซ็นต์ออกแล้วทุกคน เข็มหมุดร้อยเปอร์เซ็นต์ของพี่ออกหน่อย เออ พี่ให้อภัย วาร์ปไหมล่ะ เออ มันไม่กล้าทีนี้ โอ้โห ทำไงดีทุกคน มันเจ็บตรงที่ทำลายเต่านี่แหละ มีแมวไว้ทำไมเนี่ยฮะ ป้องกันตั้งหกสิบ อย่านะ เข็มหมุดร้อยเปอร์เซ็นต์ เข็มหมุดร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้โคขาวมึงจำไว้เลยเดี๋ยวนะ จำหน้ามันไว้ทุกคนมันชื่ออะไรนะ ขอดูหน่อยสิ ขอดูไอ้โคขาว ไอ้โลซิกี้เนี่ย เออ เดี๋ยวจำไว้ เดี๋ยวจำไว้ ดูกันแต่ต่อไป